สวัสดีครับวันนี้ผมทีมงานก้าวเจริญพรนะครับ
สวัสดีครับ โบ๊ทเมืองพล
ต้าสารยานะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับสันลาดพร้าวนะครับนะฮะ
ลาดพร้าวไม่มา ครับผม
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดไหนครับโบ๊ท
วันนี้เราอยู่ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับในพิธีพุทธาภิเษกนะครับรุ่นหนุนดวงนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะมาขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพลีมวลสารนะครับของรุ่นเหนือดวงนำมวลสารตัวไหนที่นำมาให้ครูบาอาจารย์หลวงปู่ประเสริฐท่านพลีให้ในวันนี้นะครับ
แต่เขาบอกว่าแอบกระซิบมาว่าสุดยอดมวลสารในการรวมเอามาทำในรุ่นเหนือดวงนี่ไม่ธรรมดา
รวมมาตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นสุดท้ายรอสอ
เฮ้ย
ปีรอสอสองร้อยรัตนชินศกสองร้อยสองห้าสองห้าเป็นรุ่นสุดท้ายก็คือรวบรวมมาทั้งหมด
ครับ งั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมมวลสารว่าสุดยอดจริงไหมเหมือนตามที่คุณโบ๊ทเมืองพลได้พูดไหมนะคะเราไปชมกันเลยครับ โอ้ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงหน้ามวลสารที่จะทำการหลอมทำการพลีมวลสารในรุ่น
เหนือดวง
เหนือดวง นะครับมีอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่จะต้องแนะนำเลยนะคะพี่ปัญญานะครับสวัสดีพี่ปัญญาครับ
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ปัญญาทรัพย์ยังมานะครับ
เป็นตัวแทนของทรัพย์ยังมาหนึ่งหกแปดนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้นำมวลสารยุคต้นของหลวงปู่มาร่วมกับเหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับก็จะเป็นอริยทรัพย์บล็อกแรกนะครับซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงปู่ณเวลานี้ตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าราคาตอนนี้คือแรงมากๆครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับนี่คือฝาบาทนะครับหนึ่งในร้อยครับหนึ่งในร้อยนะครับ
ครับ หนึ่งในร้อยองค์
ครับผมหนึ่งในร้อยองค์ครับผม
แล้วพี่มาพีเนี่ยนะ
พี่วันนี้เลย
ใช่ครับผมหนึ่งในร้อยองค์นะครับฝาบาทนะครับมูลค่าไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนี่คือหนึ่งในร้อยครับแล้วก็ตะกั่วครับว่ากันว่าตะกั่วเป็นเนื้อที่ดูดซับพลังงานได้ดีที่สุดครับอีก
โอ้โหเอาแล้ว
ใช่ครับ
หนึ่งเหรียญนี่ก็คือหนึ่งในร้อยนะครับ
อืม
นี่ก็คือหนึ่งในร้อยนะครับผม
เป็นรุ่นอริยทรัพย์นะครับ
ครับผมอริยทรัพย์บล็อกแรกครับแล้วก็ทองแดงครับนี่ครับอันนี้คือหนึ่งใน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญนะครับ
หายากครับทุกวันนี้ครับพี่
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีด้วย
อืม
หายากมากๆครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ
แล้วตั้งใจหลอมจริงเลยฮะ
ครับร่วมเลยครับใช่ครับเพื่อให้ทำให้ดีที่สุดครับผมประมาณนั้นแล้วก็จะมีสร้างบารมีนะครับสร้างบารมีเนื้อนวะนะครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นสร้างบารมีรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับ
นะครับร่วมบุญกันนะฮะ
ก็คือเหรียญรุ่นอริยทรัพย์เนี่ยของหลวงปู่ประเสริฐตอนนี้คือแบบเป็นเป็นรุ่นที่หายากแล้วนะพี่
ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งได้ครับคือราคาแรงสุดของวัตถุมงคลของหลวงปู่ณเวลานี้
เราก็นำมาหลอมด้วยต้องขอบคุณพี่ปัญญามากนะครับนี่ที่มาร่วมบุญกันในวันนี้
โอ้โหต้องครับ
คือร่วมบุญกันครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับติดตามรุ่นนี้ให้ดี ใครพลาดหนุนดวงแล้วมาเจอเหนือดวงครับ
ครับ
คุณโบ๊ทครับแล้วคราวนี้ด้านหน้าเนี่ยผมเห็นเนี่ยมีตั้งหลายถาดอ่ะมีอะไรบ้างครับอันนี้คือวัตถุมงคลเก่าแล้วครับ
อันนี้เป็นวัตถุมงคลเก่าของพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ผางหลวงปู่ใหญ่นะครับ
หลวงปู่ผางมีอะไรบ้างครับ
นะครับ คือเราจะพยายามรวบรวมมวลสารเลยทั้งหมดเลยตั้งแต่รุ่นหนึ่งไล่ลงมาทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เก่าๆนะเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับปีหนึ่งสองนะครับก็จะมีเหรียญลูกเสือชาวบ้านอันนี้ประสบการณ์ฟ้าผ่าไม่ตายนะครับเหรียญเต่าวัดลำผักชีปีสองหนึ่งเหรียญทรัพย์ยังมาปีหนึ่งสองก็มีหลายเหรียญนะครับผมเหรียญสร้างถนนเหรียญลายเซ็นหลังเจดีย์ปีสองศูนย์นะครับเหรียญหลวงพ่อผางออกวัดพญายังนะครับเหรียญพ่อผางดอกจิกออกวัดป่าแสงอรุณออกอำเภอประทายเหรียญหัวใจวัดพระธาตุเมืองพลนะครับเหรียญพระพุทธชินราชออกพระธาตุเมืองพลเหรียญเจ้าพ่อละเริงหวายปีหนึ่งเก้าอุ้ยอันนี้เยอะมากครับต้า
เยอะเยอะจริง
เยอะมากอันนี้ผมอ่านคร่าวๆนะครับนี่นี่อันนี้เนี่ยเหรียญอันนี้เหรียญเจ้าพ่อละเริงหวายปีหนึ่งเก้านะครับสมัยที่ท่านสสสุภสิทธิ์เป็นสสนะครับท่านนิมนต์หลวงปู่ผางนะครับท่านไปเสกที่สำนักงานเทศบาลเมืองเมืองพลนะครับเสกตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับจนสว่างวันหนึ่งเลยหลวงปู่ไม่ถอย
ใช่มั้ง ครับ ข้ามวัน
ข้ามคืนเป็นของดีที่เมืองพลนะครับเดี๋ยวนี้คนเก่าๆเขาเล่าประสบการณ์มาว่าระหว่างที่หลวงปู่ผางท่านเสกนะครับจะมีแสงมีอะไรพุ่งพุ่งออกมาจากสำนักงานตลอด
ครับ โอ้ประกายออกมาตลอด
ใช่ทั้งคืนเลย
นะครับ
รุ่นนี้นะครับ
ว่าแต่ผมยอมใจจริงๆเลยคือจริงๆเนี่ยคุณเอามาเหรียญสองเหรียญก็ได้นะเอามาหลอมพอเป็นพิธีที่คุณบอกว่าทั้งหมดนี่คือ
หลวงปู่ผางหมดเลย
หลอมหมดเลย
มีหลวงปู่ประเสริฐด้วยรุ่นอริยทรัพย์เราต้องการที่ว่าแบบเรารวบรวมวัตถุมงคลหลวงปู่ผางทั้งหมดใช่ไหมครับเพื่อมา
ใช่ครับ
ครับ
หลอมไปให้ความรู้สึกของคนที่นำไปใช้นะครับว่านี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ตั้งแต่ปีหนึ่งสองเลยจนมาถึงหลวงปู่ประเสริฐซึ่งซึ่ง
ได้กลิ่นอาย
ใช่ครับ
ท่านเป็นสืบสายธรรมเลยนะครับเป็นหลานแท้ๆของปู่เลยพูดง่ายๆว่านำมาหลอมรวมกันเพื่อ
สืบ ใช่ครับ ทายาทธรรมของหลวง
ครับ
ที่ว่าเหรียญนี้มันจะทรงคุณค่าครับว่าเป็นเหรียญตั้งแต่รุ่นแรกยันรุ่นสุดท้ายเลย
ครับ แล้วเหล็กๆด้านหน้าที่อยู่ตรงนี้แหละครับคุณโบ๊ท
เหล็กหน้านี่นะคะตะปูสังฆวานรครับต้า
เหล็กนพศูนย์นะครับยอดเจดีย์องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมไม่ใช่ดอกเล็กๆนะพี่มาอย่างนี้เลยพระธาตุพนมนะครับโอ้โหสุดยอดเลยวัดใหญ่นะครับชัยมงคลนะครับอยุธยานะฮะวัดสุทัศน์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับดอกย่อยนะครับพระปฐมเหมือนกันนะครับวัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้ของวัดช้างให้นะครับวัดระฆังโคสิตารามนะครับกรุงเทพนะครับสมเด็จพระจารย์โตนะครับวัดอรุณนะครับกรุงเทพมหานครนะครับวัดหลวงพ่อโสธรนะครับวัดพระแก้วโอ้โหยังไม่จบนะฮะเหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำพีมีเราเอามาจากสองบ่อนะบ่อพระแสงกับบ่อพระชัยนะครับ
้ จริงๆเอาเป็นก้อนเดียวก็พอมั้งไม่พอสุดยอดเลยนะพี่ปัญญา
ไม่ได้นี่
ทำทั้งทีทำให้เต็มจัดให้เต็มครับ
เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับกับมวลสารที่พูดมาทั้งหมดนะครับตอนนี้หมดแล้ว
ยังไม่หมดอัฐิครับ
ของใครครับ
ของหลวงปู่ผางครับผม
โอ้ย
หายากนี่นะครับตาดูพี่ปัญญาดูนะครับ
โอ้ยขอจับทีนะ ขอจับทีน
สุดยอดเลยครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์อันนี้ก็เป็นเกศาของท่านนะครับมีน้อยนะครับเส้นเดียวก็ขังเกินนะครับ
ะ
โอ้โหอันนี้มีเป็น
ผมอันนี้
สุดยอดเรียกได้ว่าต้องให้เพื่อนๆนะครับคอยติดตามกันแล้วก็ได้ร่วมบุญในวาระบุญครั้งนี้นะครับ
สุดยอดแล้ว ใช่
พี่ๆทุกคนที่ได้ร่วมจองนะครับรายได้เราได้นำมาทำบุญเพื่อสร้างอาคารเป็นที่ระลึกให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ใช้ในสาธารณประโยชน์ภายในวัดนะครับ
เรียกได้ว่าสุดยอดนะ
ใช่ครับ สุดยอดเลยครับ
นะครับ ได้ทั้งเหรียญวัตถุมงคลสวยๆนะครับ
ใช่ได้ร่วมบุญกันด้วยครับใช่ครับ
ใช่เป็นอานิสงส์ที่ดีสำหรับตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะครับก็ยังไง
ใช่ครับผม
ฝากติดตามนะครับเหรียญเหนือดวงในทีมงานก้าวเจริญพรนะครับ
หลวงปู่ครับลูกขอโอกาสหลวงปู่ครับผมขอบารมีหลวงปู่ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผมวัตถุมงคลรุ่นเหนือดวงครับผมรุ่นนี้ลูกมีความตั้งใจว่าสานต่องานบุญนะครับได้ถวายปัจจัยเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาทเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารประคุณโนนุสรณ์นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่นงครับผมลูกลูกขอกราบขอขมาหลวงปู่ด้วยกายวาจาใจครับสิ่งใดที่ ลูกว่าได้ตั้งใจหรือว่าที่ว่าได้รู้เท่าบ่ถึงการครับลูกขอกราบขอขมาลาโทษหลวงปู่ทุกอย่างขอหลวงปู่อโหสิกรรมให้ทุกอย่างครับผมเพื่อที่ว่าได้เปิดจองรุ่นเหนือดวงขอให้มีความประสบความสำเร็จทุกอย่างครับหลวงปู่ครับ
อืมยันปูผางหน่อยคนเชียนออกตุทางอัดพระจักกะ
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งก็พระจัพพะคัน
จะพระ
แล้วแต่คนเขียนถ้าเขียนตัวกอนี่หรือตัวพ่อนี่หัวใหญ่
ครับ
พระจัพพะหรือพระจักกะแต่ว่านี่ตัวกอนี่ถ้าหัวน้อยเขาเอิ้นกะ
อ๋อ
แต่ตัวถ้ำตัวเดียวกัน
ครับผมอ๋อ
อยู่กับผู้เขียน
ครับ
เขียนหัวน้อยเป็นตัวกอเขียนหัวใหญ่เป็นตัวพ่อ
อ๋อ หลวงปู่ครับเรารุ่นเหนือดวงนี่ผู้ที่ได้ร่วมบุญไปนี่รวยเลยป่ะครับหลวงปู่ครับผม
ดีฮะ
ด้วยดี
รวย
รวยนะฮะรวยนะครับสาธุ
สาธุ
นะครับ
อ่ะจบแล้วครับ กดไงอ่ะ
ก็เพราะยังเก็บ